รู้ไหมครับว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยเคยสอนให้คนประสบความสำเร็จด้วยนะครับ คือมีพ่อค้าคนหนึ่งเนี่ยต้องการจะประสบความสำเร็จใช่ไหม เขาก็เลยไปหาพระพุทธเจ้า และถามกับพระพุทธเจ้าว่า ถ้าเขาอยากจะประสบความสำเร็จเนี่ย เขาต้องทำอย่างไรบ้าง พระพุทธเจ้าก็เลยสอนหลักในการที่จะประสบความสำเร็จให้ข้อหนึ่งนะครับ ก็คือหลักอิทธิบาท4นะครับผม อิทธิบาท4เนี่ยจะประกอบไปด้วย4ข้อหลักๆแล้วก็คือ ข้อที่1ก็คือฉันทะนะ ฉันทะก็คือ ใจรักในการที่จะทำงาน ทำในสิ่งที่เราทำ ใจรักศรัทธาอยากทำ นั่นก็คือเป้าหมายนี่ ต้องมีเป้าหมาย สิ่งที่เรารักที่จะทำนะ ความอยากที่จะทำ นั่นคือฉันทะนะ ข้อที่1 ข้อที่2ก็คือวิริยะนะครับ วิริยะเนี่ยก็คือความเพียร ความมุ่งมั่นทุ่มเทอดทนนะครับ วิริยะ ขยันอดทนอะไรเงี้ย ข้อที่3ก็คือจิตตะ จิตจะ จิตตะนะครับผม ก็คือใจจดจ่อนะฮะ มีความรับผิดชอบ มี Focus จดจ่ออยู่กับงาน ตั้งใจทำงานนะฮะ คือจิตตะนะฮะ จิตใจความคิดอยู่กับงานนะ ไม่วอกแวกนะครับผม ข้อที่4ก็คือวิมังสา วิมังสานี่ก็คือ การวางแผน การวิเคราะห์ การตรวจสอบนะฮะ ในงานของตัวเองเนี่ย มีกลยุทธ์ การคิดเนี่ยวางแผนมันก็อยู่ในข้อวิมังสานี่แหละ การวางเป้าหมาย อันนั้นนั่นแหละ มันอยู่ในวิมังสานะครับผม ก็มี4ข้อนี้นะ คำสอนของพระพุทธเจ้าเกี่ยวกับ การประสบความสำเร็จไปสู่ความสำเร็จอะไรเงี้ย ก็มีแค่นี้ สวัสดีครับ วันนี้ ผมณัตพลไชยแสง